สวัสดีทุกคนนะครับ ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายเปรียบเทียบให้ฟังว่าทำไมเราต้องมีตัวช่วยตัวนี้นะครับข้อดีมันดียังไงนะครับ เราถึงจะต้องมีนะครับ ในส่วนตัวช่วยรักจัง ห้าจุดหนึ่ง นะครับอ่ะโอเค เข้าไปในส่วนของหน้าต่างนะครับ เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูช็อตต่อช็อตเลยเนาะว่าทำไมมือใหม่ควรจะต้องมีนะครับอ่ะโอเคนะครับลำดับแรกเลยนะครับ โปรแกรมตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นในส่วนของตัว STSUTTILASER ห้าจุดหนึ่ง เนี่ยมันจะลดขั้นตอนนะครับ ไม่ได้ support ทั้งหมดก็จริงแต่มันลดขั้นตอนในส่วนที่มือใหม่ที่จะต้องมานั่งจำเนี่ยมันลดขั้นตอนในส่วนตรงนั้นนะครับ จุดแรกนะครับ เดี๋ยวผมมาแนะนำกันนะครับ เรื่องของอการที่เราขยายนะครับ ปรับขนาดเนี่ยในส่วนของความสูงความกว้างเนี่ยถ้าเราไม่มีตัวช่วยตัวนี้นะครับถ้าเราไม่มีตัวช่วยตัวนี้เราจะต้องมาเปลี่ยนตรงนี้นะครับความสูงความกว้างแล้วไม่มีบอกด้วยนะว่าถ้าดูอย่างเงี้ยจะไม่มีบอกว่าอันไหนความสูงอันไหนความกว้างไม่มีตัวหนังสือบอกแต่จะมีสัญลักษณ์บอกว่าสูงแบบนี้กว้างแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับพูดไปถึงในจุดที่คนที่เป็นมือใหม่ที่ไม่มีพื้นฐานนะครับ ก็บางทีอาจจะสับสนนะครับจำผิดจำถูกอันไหนสูงอันไหนกว้างอ่ะอันนี้เรื่องที่หนึ่งแล้วนะดังนั้นนะครับผมจึงมาเพิ่มไว้ตรงนี้นะครับ ความสูงนะครับความกว้างนะสามารถคลิกใส่เลยสามสิบสองสูงนะครับกว้างยี่สิบแปดนะครับหลังจากนั้นกดโอเคเนาะปั๊บโอเคเสร็จแล้วเห็นไหมครับเส้นจะถูกปรับขนาดนะครับแล้วก็เห็นไหมเปรียบเทียบกันนะครับสูงนะครับสามสิบสองนะครับกว้างยี่สิบแปดอันนี้คือข้อที่หนึ่งนะครับถัดมานะครับการใส่สีนะครับเติมสีเส้นเนี่ยถ้ามือใหม่ไม่รู้นะครับก็จะไปคลิกเลยแบบนี้นะครับมันเป็นการเติมสีด้านในเนาะมันไม่ได้เป็นการเติมสีเส้นนะครับการเติมสีเส้นคือการคลิกขวาอ่ะผมก็ลดผมก็เลยสร้างปลั๊กอินตัวนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะลดขั้นตอนนะครับอ่ะก็จะเป็นการเปลี่ยนสีแบบนี้เลยนะครับถ้าอยากเปลี่ยนสีก็สามารถลากคุมนะครับหรือคลิกที่เส้นแล้วก็เลือกเปลี่ยนสีตรงนี้ได้เลยนะครับที่ปลั๊กอินตรงนี้เลยนะครับอ่าแค่กดจิ้มเลยเราไม่ต้องไปซีเรียสว่าเราจะคลิกซ้ายคลิกขวาอะไรอย่างนี้นะครับก็จิ้มเอาตรงนี้ได้เลยนะครับอันนี้คือข้อที่สองครับในส่วนที่สามนะครับที่สำคัญที่สุดคือมือใหม่ต้องใช้บ่อยที่สุดและมือใหม่ต้องเจอนะครับคือการ contour นะครับคือการขยายเส้นนะครับถ้าในตัวของโปรแกรมเนี่ยการใช้ฟังก์ชัน contour เนี่ยจะต้องมากดตรงนี้นะครับเนาะแล้วกดทำการ contour ตรงนี้นะครับ อ่าทีนี้นะครับต้องมาเปลี่ยนตรงนี้อีกนะครับใส่ค่าขนาดเข้าไป ตามที่เราต้องการนะครับกด contour นะครับ ศูนย์จุดห้า อะไรแบบนี้นะครับก็คือใส่เข้าไปแล้วก่อนที่จะขยายแบบนี้เราต้องมานั่งเลือกอีกว่าเราจะ outside หรือ inside นะครับอ่าเราต้องมานั่งชี้ดูอีกเนาะมันทำให้มือใหม่เนี่ยค่อนข้างสับสนไม่ว่าจะเป็นสัญลักษณ์เนี่ยแล้วมาชี้เนี่ยอันไหนคือ inside อันไหนคือ outside เนาะบางคนอาจจะไม่ได้มีพื้นฐานในตรงนี้ก็อาจจะไม่ได้รู้กดผิดกดถูกทำให้ทำงานช้านะครับ อ่ะลองมากดดูนะครับกด outside ออกไปนะครับ หลังจาก outside ออกไปแล้วเนี่ย จะยังไม่สามารถทำงานต่อได้เลยนะ นะครับถ้าในส่วนของในตัวโปรแกรมนะครับทุกคนจะต้องเจอปัญหาที่ว่า ต้องกด Ctrl K นะครับมือใหม่ โอ้โห อ่าไอฟังก์ชัน contour มันอยู่ตรงไหนบ้าง นะครับแล้วจะต้องมาจำว่าขยายอันไหนนะครับขยายตรงนี้นะครับใส่ตัวเลขตรงนี้เสร็จต้องมานั่งจำอีกว่าไอคอนไหนคือขยายถ้าไม่ชี้นะครับดังนั้นพอขยายออกมาเสร็จแล้วเราต้องมานั่งจำอีกว่าต้องกด Ctrl K เพื่อเป็นการเบรกฟังก์ชันตอนนี้มันติดฟังก์ชันอยู่เราไม่สามารถทำงานอื่นได้เห็นไหมครับ เราจะไม่สามารถทำงานต่อได้ไหมพอเราไปคลิกที่อื่นปุ๊บเส้นขยายออกเลยทีเนี้ย ไปใหญ่เลยทีนี้นะครับอ่ะกดถอยกลับนะครับ มันต้องทำการเบรกเส้นโดยการกด Ctrl บวก K นะครับถึงจะทำงานต่อได้อันนี้คือมือใหม่นะครับซึ่งตอนที่ผมเป็นคนทำงานใหม่ๆเนี่ยผมปวดหัวมากนะครับ อะไรจะต้องมานั่งจำต้องมานั่งเคลียร์เมาส์ต้องมานั่งเปลี่ยนสีเส้นนะครับอ่ะดังนั้นนะครับผมจึงเขียนตัวนี้ขึ้นมานะครับ อ่าเราลบเส้นนี้ออกไปก่อนนะครับเรื่องของการขยายเส้นนะครับเป็นภาษาไทยเลยนะครับ อ่ะเราก็ใส่ตัวเลขเข้าไปอยากขยายเท่าไหร่ ศูนย์จุดห้า นะครับ ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดแปด นะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง ใส่เข้าไปเลย นะครับอยากขยายเท่าไหร่นะครับแต่ข้อจำกัดของมันคือเราจะไม่สามารถขยายเกินสี่เท่าของรอบวงนี้อย่างเช่นถ้ารอบวงนี้สองมิล อ่ะสองมิลนะครับสองมิลเราจะไม่สามารถขยายไปได้เกินสี่เท่า อ่ะสองเท่าโทษสองเท่าสองเท่าของสี่มิลคือเท่าไหร่อ่ะสองเท่าของสองมิลคือเท่าไหร่ คืออ่ะหกมิลใช่ไหม อ่ะสองเท่าใช่ไหมสี่ นะครับหนึ่งเท่าสี่นะครับสองเท่าคือหกนะครับเราไม่สามารถขยายออกไปหกมิลได้อ่ะเรามาดูนะถ้าขยายออกไปหกมิลเนี่ยคืออันนี้คือข้อจำกัดนะครับมันจะ error ทันทีนะครับเห็นไหมไม่เป็นไรเราเปิดมาใหม่นะครับ อ่าอันนี้คือข้อจำกัดที่ที่ผมเขียนไว้นะครับเพราะว่าในส่วนของตัวเนี้ยเวลาขยายเนี่ยมันไม่มีใครมาขยายห้าเท่าหกเท่าแบบนั้นหรอกมันก็ขยายแค่ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดสอง หนึ่งมิลสองมิลสามมิลตามขนาดของที่เราจะออกแบบพระถูกไหม ดังนั้นเนี่ยปัญหาตรงนี้มันจะไม่ค่อยเจอนะครับ มันน้อยเจอเจอมันน้อยในที่คนเอาไปใช้เนี่ยมันจะเจอในส่วนที่เขาแบบไปทำงานอย่างอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวกับเลี่ยมพระหรือไม่ได้เกี่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะ โดยส่วนใหญ่แล้วการทำงานพระเนี่ย ศูนย์จุดห้า มันไม่มีปัญหาอะไรหรอก กดขยายออกไปได้เลยนะครับ พอกดขยายปุ๊บเนี่ยพี่สามารถทำต่อได้เลยอ่ะกดขยายคลิกเส้นต่อไปพี่ไม่ต้องมานั่งกด Ctrl K แล้วนะ อันนี้คือข้อดีข้อที่ข้อที่ต่อมานะครับ เห็นไหมพี่สามารถขยายต่อได้เลยเห็นไหมครับ พี่จะขยายกี่เส้นนะพี่ขยายไปได้เลยนะครับ พี่ก็ทำงานต่อได้เลย ไม่ต้องมานั่งกดอ่าอ่ากด Ctrl K เพื่อที่จะเบรกฟังก์ชันนะครับอ่าอยากเปลี่ยนสีอ่าเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ อยากขยายเส้นต่อไปนะครับ กด ศูนย์จุดแปด นะครับ กดขยายออกนะครับอ่าอยากลดเข้านะครับ กดที่ที่เส้นนะครับ แล้วกดคำว่าลดเข้านะครับ เห็นไหม เส้นมันก็จะถูกลดเข้ามานะครับอ่ากดลดเข้าอีกอ่ากดลดเข้าหนึ่งมิลนะครับเห็นไหมครับ ง่ายไหมอันนี้คือเป็นฟังก์ชันที่ลดขั้นตอนนะครับ ลดขั้นตอนของมือใหม่เนาะอ่ะในส่วนของฟังก์ชันถัดมาเป็นเรื่องของการปรับมุมโค้งนะครับ ปัญหาของการปรับมุมโค้งเนี่ยมันจะเจอในส่วนของงานสี่เหลี่ยม หรืองานอะไรงานฐานอะไรต่างๆ ที่ผมสร้างขึ้นมาเนี่ย คือผมทำเพื่ออให้มือใหม่นะครับ บางท่านเนี่ยไม่รู้นะครับเรื่องจะปรับมุมโค้งแต่ละจุดเนี่ยปรับยังไงนะครับอ่าถ้าในส่วนของตัวโปรแกรมเนี่ยมันก็ปรับเป็นสี่มุมของมันเองเลยนะครับ แต่ทีนี้ในส่วนของตัวโปรแกรมเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเรามีการ draft พระเนี่ยที่เป็นลักษณะของอ่าเป็นทรงแบบฐานพระแบบนี้นะครับอ่าเป็นทรงฐานพระลักษณะประมาณนี้นะครับ จิ้มลงไปนะครับ เป็นทรงฐานประมาณแหลมๆแบบนี้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับไอ้ส่วนมุมเนี้ยเราอยากให้มันเป็นมุมโค้งใช่ไหมอ่าเนี่ยส่วนมุมเนี้ยนะเราอยากให้มันเป็นมุมโค้งนะครับอ่าแล้วทีนี้ทำยังไงล่ะ ถ้าเป็นมือใหม่ที่ไม่รู้ไม่มีความรู้นะครับ ก็จะหรือเป็นท่านหนึ่งอะไรเงี้ยอาจจะใช้วิธีการ draft แล้วปรับมุมโค้งเอาอย่างเงี้ย draft อย่างนี้อ่าปรับมุมโค้งอ่าแล้วก็ draft เส้นใช่ไหมก็จะปรับมุมโค้งแบบนี้นะครับอ่าแบบนี้เห็นไหมอ่าไหมครับ นี่คือปั๊มปรับมุมโค้งเฉพาะจุด อันนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่มีตัวช่วยตัวนี้ แต่ถ้าเพียงเรามีตัวช่วยแค่นี้นะครับ เรามีตัวช่วยของเราตัวนี้นะครับ ตัว plugin STARLASER เนี่ย เราสามารถคลิกนะครับ เปิด sharp ขึ้นมาคลิกเลยนะครับ ลากคุม node ที่เราต้องการโค้งนะครับ แล้วมาที่คำว่าปรับมุมโค้งเฉพาะ node นะครับ ปรับมุมโค้งเฉพาะ node เนาะเราลากคุมไปเลยนะครับ ไม่ต้องมานั่ง draft อะไรเลย ลากคุมแล้วใส่เป็นตัวเลขเข้าไปดูก่อน ตัวนี้มันจะไม่ fix เนาะ ลองใส่สุ่มๆเข้าไป เราต้องการโค้งแค่ไหนอ่ะใส่ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก อะไรเงี้ย ลองใส่แล้วกดดูนะครับ โค้งแค่นี้พอไหม ศูนย์จุดห้า อ่ะถ้าไม่พอกดถอยกลับนะครับ ให้กดถอยกลับเนาะ กด Ctrl Z ถอยกลับ ให้ใส่ตัวเลขใหม่เป็น ศูนย์จุดแปด กดโค้ง เห็นไหมครับ โค้งเท่านี้พอไหมอ้าวโอเค พอแล้วนะครับ พอแล้วเนาะ ถัดมานะครับ ก็เป็นในส่วนของฟังก์ชันเรื่องการกลับเส้นนะครับ มือใหม่ก็จะมีปัญหาเหมือนกันในการส่วนของการกลับเส้นนะ ก็จะต้องนั่ง Ctrl C Ctrl V แล้วกด Ctrl เพื่อกลับเส้น หลังจากกลับเส้นแล้วให้กด Shift ค้างไว้ แล้วกดคลิกอีกฝั่งหนึ่งให้ทำการกดฟังก์ชัน Weld ถูกไหมครับ ถ้าไม่มีโปรแกรมตัวนี้นะ กดฟังก์ชัน Weld หลังจาก Weld แล้วให้ทำการกดใช้เมาส์ Sharp Tool เพื่อทำการ Join Node บนล่าง เพื่อที่จะทำการขยายเส้นต่อไปได้ เห็นไหมอ่า ทีนี้เรามาดูในส่วนของผมนะครับ ที่ผมเขียนขึ้นมา ผมลดขั้นตอนอย่างไรครับ ผมลดขั้นตอนไปที่ ถ้าพี่ได้เส้นฝั่งนี้เรียบร้อยแล้ว พี่ได้ทรงตามนี้แล้วนะครับ พี่กดคำว่ากลับเส้นขวาไปซ้าย หรือซ้ายไปขวา ถ้าพี่อยู่ฝั่งขวาหันหน้าเข้าจอนะครับ งานตัวนี้อยู่ขวามือ เราก็กดด้านล่างคำว่ากลับเส้นขวาไปซ้ายนะครับ ถ้าอยู่ฝั่งซ้ายเราก็กดกลับเส้นซ้ายไปขวานะครับ กดกลับเลย แค่นี้เราก็สามารถขยายเส้นต่อได้เลย ไม่ต้องมานั่งจำแล้วว่าจะต้องกด Copy ซ้ายขวากดเวลกดอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้คือลดขั้นตอนของมือใหม่ลงไปนะครับ เพราะผมเคยผ่านจุดคำว่ามือใหม่มา ผมเบื่อคำนี้นะครับ ผมเบื่อที่จะต้องมานั่งจำนะครับอ่ะถัดมานะครับ การขยายเส้น contour ออกไปเนี่ยนะครับ แล้วอยากให้ตรงมุมตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยมุมตรงเนี้ยเนี่ยมันโค้งนะฮะเนี่ยมุมตรงเนี้ยมันโค้งเนี่ยเนี่ยนะครับ เราจะทำยังไงนะครับ ถ้าเป็นในส่วนของตัวโปรแกรมนะครับถ้าเป็นมือใหม่ก็อาจจะไม่รู้นะครับ อาจจะกด Control แล้วก็ขยายออกไปเลยอย่างนี้ มันก็ยังเป็นเป็นแหลมๆอยู่ใช่ไหมอ่ะทีนี้เราจะขยายยังไงนะครับ ถ้าไม่มีใครบอกไม่มีใครสอนนะครับ เราไม่รู้หรอกว่ามันซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับอ่ะกดโค้งเห็นไหมมันถึงจะโค้งนะครับอืมถ้าเป็นมือใหม่ถ้าไม่ถ้าแบบจดมาไม่หมด เวลาเขาสอนจดมาไม่หมดยังไงก็ลืมนะครับ ไม่รู้หรอกว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ ดังนั้นนะครับ ผมถึงเขียนโปรแกรมตรงนี้ขึ้นมาเพื่อเพื่ออะไรนะครับ เพื่อลดขั้นตอนให้มือใหม่เนาะอ่ะถ้าอยากปรับมุมโค้งแบบนี้นะครับ ให้แค่ติ๊กแค่นี้เอง ติ๊กคำว่าปรับมุมโค้งนะครับ ติ๊กแค่นี้ให้มันเป็นติ๊กถูกนะครับ แล้วทำการกดขยายออกเห็นปะโค้งแล้วนะครับ ไม่ต้องไปหาไม่ต้องไปจำอะไรให้มันวุ่นวายนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ อันนี้คือข้อดีว่าทำไมมือใหม่ควรจะต้องมีนะครับ ของในส่วนของตัวนี้นะครับ ผมทำออกมาเนี่ยเพื่อที่ลดขั้นตอนนะครับ ของมือใหม่ที่จะต้องมานั่งจำหลาย ๆ เรื่องเข้าไปนะครับ มันมีข้อดีของมันนะครับทำงานได้ง่ายไวขึ้นง่ายขึ้นนะครับ แต่ข้อเสียคือมือใหม่เนี่ยถ้าใช้โปรแกรมตัวนี้เลยเนี่ย ฟังก์ชันอื่นจะไม่รู้แล้วนะ <laughs> จะไม่รู้จักฟังก์ชันในตัวโปรแกรม CorelDRAW แล้วนะ เพราะ มันรองรับไอตัว plugin รักจังเลเซอร์ วี ห้า เนี่ย มันรองรับไปในหลาย ๆ เรื่องและมันลดขั้นตอนไปในหลายเรื่องแล้ว มันเลยทำให้ถ้าใช้ตัวนี้พี่จะติดตัวนี้แล้วพี่จะแบบ ถ้าไม่มีตัวนี้พี่จะใช้กลับไปใช้ตัวปกติเนี่ยมันลำบากเพราะเราไม่รู้ว่าอะไรมันอยู่ตรงไหนถูกไหมเพราะผมเอามารวมไว้ในนี้ให้หมดเลยเนี่ยผมเอามารวมไว้ในนี้ให้หมดแล้วนะครับอ่ะถัดมานะครับเป็นเรื่องของการใช้ฟอนต์นะครับ บางคนเนี่ยไม่รู้หรอกตัว A คืออะไร คลิกออกมา แล้วมันกระพริบเนี่ยมันจะทำยังไงต่อ เราไม่รู้หรอกว่าเราต้องพิมพ์แบบนี้ใช่ไหม การเรียกใช้ฟอนต์นะครับอ่ะผมก็เอามาไว้บนนี้เลย แค่พี่ต้องการอยากได้ข้อความแบบไหนพี่ก็ใส่ไปนะครับ อย่างเช่นผมใส่หลวงพ่อ หลวงพ่อรวยนะครับอ่ะผมกดหลวงพ่อรวยแล้วผมทำการกดโอเคนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยคำว่าหลวงพ่อรวยจะเด้งออกมาด้านนอกเลยนะครับ พี่ก็สามารถเปลี่ยนฟอนต์ตามที่พี่มีได้เลยนะครับอ่ะเห็นไหมพี่ก็สามารถใช้ได้เลย เห็นไหมครับ อ่ะ ถัดมาเป็นเรื่องของการคัดลอกนะครับ คัดลอกเนี่ยบางคนก็อาจจะก็ใช้วิธี Ctrl C Ctrl V แล้วก็ยกออกไปแบบนี้ มันทำให้ไม่ได้สัดส่วนไม่ได้ตามอะไรอย่างนี้ ผมก็วิธีของผมก็คือ สร้างมันขึ้นมาให้ พี่จะแยกไปซ้ายไปขวาไปหน้าไปหลัง คือได้ช่องไฟเท่ากัน อย่างเช่นพี่ต้องการคัดลอก ห้า ชิ้นนะครับ สมมุติว่าพี่ต้องการคัดลอก ห้า ชิ้น ใส่เลขห้าเข้าไปนะครับคำว่าคัดลอกชิ้นงานระบุจำนวนที่ต้องการนะครับ ใส่เลขห้าเข้าไปต้องการ ห้า ชิ้น อยากขยายไปฝั่งไหน ขยายไปด้านบนกดคลิกปึ้ง เห็นไหมครับ ช่องไฟเท่ากันเลย ห้า อันนะครับ อยากขยายมาด้านล่างคลิกปึ้ง อยู่ด้านล่าง ห้า อันนะครับ อยากไปด้านซ้าย ห้า อันคลิกปึ้งด้านซ้ายนะครับ คลิกด้านขวา มันก็จะมาด้านขวานะครับ อันนี้คือการ Copy ที่ง่ายและ ได้ช่องไฟที่มันเท่ากัน ได้สเกลที่มันเท่ากันเนาะ อ่ะเดี๋ยวถ้ารู้อยู่ออกแบบไปลึกๆทำไมเราต้องมานั่งให้จับให้มันได้สเกลที่เท่ากันเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปเรียนรู้ตรงนั้นนะครับ โอเค การเปิดเส้นการเข้า guideline เนี่ยเดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะครับ ผมข้ามไปก่อนเนาะ ถัดมาเป็นเรื่องของการรวมหูบวกเปิดแกนนะครับทำไมเราต้องมีนะครับ มือใหม่เนี่ยการรวมหูบวกเปิดแกนเนี่ยสมมุติว่าอันนี้คือหูบัวนะครับ มือใหม่จะต้องทำยังไงนะครับ มือใหม่ต้องทำยังไง นะ อ่ามือใหม่ต้อง อ่าทำยังไงเนาะ สมมตินี้คือหูบัว มือใหม่ก็ต้องเอามานะครับ เอามาเล็งให้มันได้กึ่งกลางนะครับ สมมติเอามาเล็งอย่างนี้นะครับ แล้วมือใหม่ต้องมานั่งจำว่ากดชิปค้างไว้นะครับ แล้วกดที่หูบัวนะครับ แล้วทำการรวมเส้น รวมเส้นเสร็จแล้วต้องมานั่งขยายออกไปอีก สาม มิล เพื่อเป็นแกนเดินน้ำยาปั๊บ เสร็จแล้วกด Ctrl K นะครับ ยากนะ อันนี้ อันนี้เริ่มยากแล้วใช่ไหม แล้วทำไงต่อ เราต้องมานั่งสร้างบล็อกสี่เหลี่ยม บล็อกกดสี่เหลี่ยม แบบนี้ สร้างรู center แบบนี้นะครับ บนล่างนะครับ อันนี้ยากไหมช้าไหมนะครับ ผมเลยลดขั้นตอนให้นะครับ ลดขั้นตอนไปนะครับอ่ะเรามาดูขั้นตอนที่ผมลดนะครับ สมมุติว่าเราออกแบบได้แล้วนะครับ สมมุติว่าเราออกแบบได้นะครับ เป็นเส้นเป็นเส้นแบบนี้ออกมาแล้ว เราจะรวมหูนะครับ สมมุติว่าเราออกแบบมาแบบนี้ เราจะรวมหู นะ นี่คือเส้นแกนเนาะ สมมุติว่าเราจะออกแบบรวมหูนะครับ นี่สีเขียว ทีนี้ผมก็จะ สมมติว่าผมขยายออกไปนะครับเราก็จะได้เส้นสีดำเป็นเส้นตัด ทีนี้เราก็หาหูบัวมารวมนะครับ เป็นรูกลมผมจะสร้างขึ้นมาเป็นตัวกลมๆก่อนนะครับ แปด แปดนะครับ แล้วก็ สองนะครับ แบบนี้นะครับ เอามาวางกึ่งกลางนะครับ ทีนี้ทำยังไงมันไม่กึ่งกลางนะครับ ต้องมานั่งเล็งอีกไหมช้าเนาะ เราลากคุมเลยนะครับ ถ้ามีฟังก์ชันตัวนี้นะครับ กดจัดกลางแนวตั้งนะครับ กลางแนวตั้งนะครับ กลางแนวนอน มันก็จะลงมาแบบนี้นะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้กลางแนวตั้งเนาะ กลางแนวตั้งนะครับ ลากคุมทั้งหมดกลางแนวตั้งนะครับ กลางแล้วเราก็ลากลงมานะครับเส้นกลางๆนี้มันไม่ตรงนะ ลากลงมานะครับ ลากลงมาแล้วทำยังไงเนาะ เมื่อกี้นี้ เราต้องมานั่งกดชิปแบบนี้นะครับ แล้วกดฟังก์ชัน weld แล้วกด Control แล้วกด Control K แล้วก็สร้างบล็อกสร้างอะไรใช่ไหมทีนี้เรามาดูตัวช่วยตัวนี้นะครับ รักจังเลเซอร์ วี ห้า นะครับ มันดียังไงนะครับ เรากดที่หูบัวนะครับ กด shift ค้างไว้กดที่เส้นแค่นี้นะครับทำการกดที่คำว่ารวมหูบวกเปิดแกนสามมิลนะครับ <coughs> เท่านี้เราก็จะได้สร้างออกมาแบบนี้นะครับ คลิกด้านนอกหนึ่งครั้ง อ่ะลากคุมทั้งหมด กดคำว่าสร้างบล็อกนะครับ เห็นไหมครับ พี่จะได้รู center ได้รูลมนะครับ ได้รูลมได้ได้อะไร อันนี้อะไร เส้น center เนาะ รูลมนะครับ เส้นตัดจบ เส้นบล็อกกดนะครับ ได้แล้วนะครับ แล้วทีนี้เราเปลี่ยนเส้นด้านนอกตรงนี้ให้เป็นสีแดงนะครับอ่า ถ้าคนที่ไม่มีตัวช่วยแบบนี้นะครับ เราก็ต้องมานั่ง copy ออกไปนะครับ จากคลิปก่อนๆที่ผมเคยสอนไปนะ คลิปก่อนๆที่ผมเคยสอน copy ออกไปแบบนี้ แล้วก็ต้องมานั่งไล่ลบทีละเส้นทีละเส้นใช่ไหมแต่ถ้ามีตัว ห้าจุดหนึ่ง นะครับ พี่ได้งานแบบนี้แล้ว ได้สีเส้นตามนี้แล้ว ให้พี่ทำยังไง พี่กดคำว่าแยกเส้นงานเลี่ยมใสนะครับ แค่นี้นะครับ คลิกเดียวเท่านั้นนะครับ พี่สามารถสั่งตัดได้เลยอ่ะกดหนึ่งครั้งปัง นะครับ เห็นไหมครับ สิ่งที่มันแยกออกมาให้พร้อมชื่อตัวหนังสือบอกนะครับ เส้นนี้คือเส้นบล็อกและรูลมรู center บล็อกตัวเมียตัวผู้นะครับ เส้นนี้คือเส้นแกนนะครับบล็อกแกนนะครับ เส้นนี้คือบล็อกตัดจบนะครับ เส้นนี้คืองานที่เราเก็บไว้ได้เนาะ อันนี้คือ อธิบายคร่าวๆ ฟังก์ชันคร่าวๆนะครับ ที่เรา สำหรับมือใหม่ที่ลดลงไปนะครับ ในส่วนรายละเอียดลึกๆ เกี่ยวกับฟังก์ชันตัวนี้ทำได้อีกเยอะมากๆ เดี๋ยวผมมาแนะนำในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ให้ดูแค่นี้ก่อนว่ามี ปลั๊กอิน Rak Janglaser วี ห้า แล้วมันดียังไง ดีกับมือใหม่ยังไง เปรียบเทียบให้เห็นแล้ว ควรจะมีไหม ไป สวัสดีครับ สนใจติดต่อ ที่ ชื่อที่อยู่ด้านบนเลย ไอ ดี ไลน์ผม สวัสดีครับผม